สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและก็ FC ทั้งหลายนะคะ วันนี้แม่น้ำเพนมหารวยนะคะ ได้มาขอโชคลาภจากเจ้าปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะคะ แห่งบ้านบุญนคราชปู่ย่าแห่งสถาธรรมนะคะ วันนี้ก็มาดูสถานที่และก็จะมาดูอ่างน้ำมนต์ที่ท่านให้นะคะ ในสถานที่บ้านบุญนคราชตรงนี้นะคะแอดแม่น้ำเพนก็มาขอโชคลาภจากอ่างน้ำมนต์ของเจ้าปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะคะพ่นก็คือได้มาแบบนี้ท่านพ่นนะท่านพ่นเป็นตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ก็ได้มาแบบนี้นะคะ ได้มาแบบนี้ทุกคนดูแล้วจงพิจารณานะคะ FC ท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วแชร์ต่อเป็นสะพานบุญ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ทุกคนคะไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหน เท่าที่เห็นดูเป็นจะเป็น 15 ก็ได้ 75 ก็ได้ หรือจะเป็น 91 ก็ได้ หรือจะเป็น 57 ก็ได้ 7 กับ 1 ตัวเดียวกันนะคะ 2 กับ 5 ตัวเดียวกัน หรือจะเป็น 4 5 4 ก็ได้นะคะสำหรับ รัฐบาลไทยและก็ออมสินงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะคะ 16 ตุลาคมนี้ได้มาที่ 415 นะคะ ตัวตรงกลางเหมือนเป็น 9 นะคะ อาจจะเป็น 91 ด้วยก็ได้ หรือจะเป็น 54 45 1 15 1 5775 นะคะ วันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆ ปังๆ ขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์บ้านบุญนาคราชนะคะ วันนี้สถานที่เหล่านี้นะคะ แล้วก็มีสถานที่อันเป็นกุสมบัติของท่านด้วยนะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ ทุกคนคะทุกคนเห็นไหมคะว่าสิ่งที่อยู่ตรงนี้คือสิ่งมหัศจรรย์นะคะ งวดที่แล้วเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ 83 นะคะ งวดนี้เราจะมาดูกันนะคะ มาดูกันแล้วก็ดูอ่างน้ำมนต์ไปด้วย แล้วก็ดูอันนี้เป็นกุสมบัติของท่านนะคะ เป็นกุสมบัติของเจ้าปู่โสมนะคะ ใครเห็นตัวไหนก็แชร์ต่อเป็นสะพานบุญนะคะ ใครเห็นตัวไหนก็แชร์ต่อเป็นสะพานบุญ อันนี้เป็นเรียกว่า เป็น สถานที่ที่ท่านอยู่นะคะ หรือเรียกจะเป็น ถ้ำของท่านนะคะถ้ำของเจ้าปู่โสมและเหล่าพญานาคราชที่เมืองนี้ทั้งทุกพระองค์นะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนคะใครเห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็ กดติดตามให้แอดแม่น้ำเพนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ใครเห็นตัวไหนก็พิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมานะคะ วันนี้ให้เป็นสะพานบุญฝากช่องแอดแม่น้ำเพนมหารวยด้วยค่ะ ฝากช่องแอดแม่น้ำเพนเห็นเป็น 57 แล้วก็ 51 แล้วก็ 50 90 นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาดูที่อ่างน้ำมนต์นะคะ จะได้มาแบบนี้นะคะ ได้มาแบบนี้ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆนะคะ จากเจ้าปู่โสม ใครเจอเจ้าปู่โสมแล้วขอให้สวยและรวยมาก ขอให้รูปงามและรวยมากค่ะ วันนี้ขอให้ปังปริเย่ขอให้แตก3ตัวและ2ตัวของ รัฐบาลไทยในวันที่ 16 ตุลาคม 64 นี้ด้วยนะคะ ใครเห็นตัวไหนพิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาค่ะท่านผู้ชมค่ะเพื่อ กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปขอให้รวยๆค่ะ